สวัสดีพี่น้อง เบิ่งประเทศสวีเดนพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว เดือนเมษาแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนล้อหน้าร้อนแล้วก็ยังมาอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย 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 มาแล้ว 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 เบิ่งเอา สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ลมเบิดมื้อเบิดคืนแล้วกะ หิมะมาจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย หิมะมาแล้ว มาอีกแล้ว นึกว่ามันสิเบิด เพราะว่ามันเป็นเวลาหน้าร้อนแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย แล้วคนก็ได้เปลี่ยนล้อหน้าร้อน <coughs> ถึงเวลาที่คนเปลี่ยนล้อหน้าร้อนแล้วนะคะ แต่ก็ยังมาอีกพี่น้องจ้า เบิ่งเอา ดอกไม้ก็อยากเกิด เบิ่งเอาพี่น้อง บรรยากาศสวีเดนพี่น้องเอ้ย คือมาเป็นแบบนี้ คือมาเป็นแบบนี้ค่ะ ลมวืดวืดเบิดมื้อเบิดคืนค่ะ วันนี้ก็หิมะมาเสร็จแล้วบัดที่นี่ อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่น้อง มื้อนี้สาวสกล <laughs> เอาอันบรรยากาศหิมะมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 พ่อใหญ่ก็อุตส่าห์อันกวาดอันทำความสะอาดอัน ไอ้เราอุตส่าห์ทำความสะอาดอันทางขึ้นบันได เราอุตส่าห์กวาดหินกวาดหยังไปเบิดละ นางก็สิได้เอามาใส่อีกคือเก่าเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสิมื่นนะคะ เบิ่ง อู้ บรรยากาศก็เลย เสียงรถเสียงลานี่เด้อค่ะเด้อ เสียงรถเสียงลาในงานตีนหนทาง โอ้ย มาเบื่ออากาศแท้ ฟังเสียงเอา ฟังเสียงเอา เบิ่ง ผักก็กำลังปลูกใหม่ กล้าใหม่ กล้าถั่ว กล้าแตง กล้าผักสลัดนะคะ ผักกะถ่าออกไปปลูกพี่น้องเอ้ย หิมะก็มาอีกแล้วจ้า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอาบรรยากาศ โอ้ย เบิ่ง ผักก็อยากเอาออกปลูก หิมะก็บ่เซาตก พี่น้อง โอ้ย ชีวิตเมืองนอกเมืองนาจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ชีวิตในต่างแดนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ดูแลสุขภาพสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ